สวัสดีครับ ผมป้อมปรรญหรรฐ สุนิทัศน์งามนินนะครับ เป็นศิลปินนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลงแล้วก็ กำลังจะมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เท่าที่จำได้นะ แม่เล่าให้ฟังว่าชอบไปเต้น ในคอนเสิร์ตของพี่ติ๊กชิโร่ <laughs> ตอนนั้นผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ที่จำได้นะครับผมก็ชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงนะครับน่าจะสมัยประมาณป.6 จนอายุประมาณสัก16ย่าง17นะ ผมก็มีโอกาสได้ ไปเล่น ดนตรีในผับเป็นครั้งแรก <laughs> นั่นแหละครับก็เป็น จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายดนตรีของผมนะเรื่องเรียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยผมอ่อนมากๆแต่ผมเน้นไปทาง ร้องเพลงหลังห้อง <laughs> คือตั้งแต่ผมเริ่มทำงานเลยนะทำงานกลางคืนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กเสิร์ฟเด็กล้างจานอะไรอย่างเงี้ยเล่นดนตรีร้องเพลงนะครับก็คือชีวิตผมก็วนเวียนอยู่แต่กลางคืนก็จะอยู่กับสังคมกลางคืน มันก็จะมีการปาร์ตี้ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้บอกว่า ชีวิตกลางคืนหรือคนกลางคืนสังคมกลางคืนมันไม่ดีนะแต่ผมเนี่ยแค่ไปพบเจอกับสังคมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนกลางคืนนะปาร์ตี้กันทุกคืนเสพยากันจนทำให้ชีวิตเนี่ยต้องเลยเถิด ไปจนถึงการจำหน่ายเองสุดท้ายก็ไม่รอด ก็ถูกจับจนได้ครับ เกิดอะไรขึ้นในคุกบ้างคือในความรู้สึกของผมเนี่ยมันจะมีแต่คำว่าปวดร้าวนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพที่เราอยู่ในขอบเขต วันไหนร้ายๆหน่อยก็จะดูเหมือนตัวเองเนี่ยไม่มีค่าอะไรนะมันรู้สึกมันไร้ค่ามากตอนที่แบบเฮ้ยเราก็มีชีวิตเหมือนกันแต่ทำไมเราทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเราทำได้แค่นี้เองเหรอทุกอย่างชีวิตมันต้องอยู่ในกรอบอย่างเดียวถามว่ามันภาพรวมมันดีไหม มันก็ดีนะมันทำให้เราได้ศึกษาตัวเอง อยู่กับตัวเองแล้วก็เรามีระเบียบวินัยมากขึ้นแต่มันจะมีจุดที่จี๊ดจี๊ดหัวใจเลยนะก็ตอนที่เวลาเรามีญาติมีครอบครัวมีแม่มาเยี่ยมอย่างเงี้ยซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เราคิดถึงจนแทบขาดใจเลยผมว่ามันเป็นภาพที่ทรมานจิตใจมากเลยนะการมองเห็นพวกเขาผ่านลูกกรงออกไปเนี่ย ดนตรีให้อะไรเรา ดนตรี ให้ผม มีความหวัง ให้ความสุขทางใจด้วยนะ เพราะว่าดนตรีมันเปรียบเสมือนเพื่อนเก่าของผมใช่ไหม เหมือนเราได้อยู่กับเพื่อน แล้วเพื่อนคนนี้ก็ได้นำทางให้เรา ได้เห็นโลกกว้างๆด้วย แล้วก็ ทำให้ผมได้กลับไปมีความสุขตรงนั้นอีกครั้ง ได้กลับไปเล่นดนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเราได้ชีวิต กลับคืนมา การเป็นตัวเองกลับคืนมา ได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยนะ แล้วก็ที่ที่น่าจดจำที่สุดเลยนะ ก็คือผมได้มีโอกาสได้ไปเล่นบนคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ ศิลปินรุ่นพี่คนหนึ่ง นะครับ ที่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ เป็นวันที่ผมจดจำไปเลย แล้วก็ตั้งมั่นเลยว่า ผมจะต้องเป็นอย่างพี่เขาให้ได้ จากวันนั้นมานะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีที่ร้านคุกแอนคอฟด้วยนะครับทำให้ผมได้ออกไปเล่นดนตรีด้านนอกเรือนจำด้วยนะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขตอกย้ำความสุขของผมมากๆเลย การที่เราเป็นผู้ต้องขังอยู่ แต่ว่าเราสามารถออกไปฝึกวิชาชีพด้านนอกได้นะ แล้วก็ได้เล่นดนตรีให้คนฟังเยอะแยะมากมาย จนทำให้ผมเนี่ยมุ่งมั่นมาก แต่ผมเริ่มมีความคิดว่า ผมจะต้องแต่งเพลงแล้วล่ะ เพราะว่าผมอยากจะเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวไง ผมก็เลยเริ่มหยิบปากกาขึ้นมา ผมได้เขียนเพลงอย่างจริงจังเลย สัญญากับตัวเองด้วยนะ ว่าผมจะหันหลังให้กับด้านมืดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรืออะไรก็ตามที่มันจะทำให้ผมเนี่ยจะต้องกลับไปเข้าไปอยู่ในเรือนจำในคุกอีก ผมจะไม่เอาเลย และผมจะมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะ เป็นศิลปิน เป็นนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงให้ได้ ครับทุกวันนี้ก็ผมก็เป็นจิตอาสารวมตัวกับเพื่อนๆบ้างแล้วก็ไปเล่นตามเรือนจำต่างๆนะครับ แล้วก็ ร้องเพลง เล่นดนตรีตามร้านอาหารนะครับ แล้วก็ แต่งเพลงนี่กำลังจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะครับ เพลงแรกก็คิดว่าเป็นเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวมาจากตัวของผมเองนะครับ มันอาจจะไปเข้ากับชีวิตของใครหลายๆคนด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าตัวตนใต้เงานะครับ
เธอจะอยู่อย่างเสียศูนย์เสียความเป็นตัวเองไปเพื่ออะไร